ทำเลตามปั๊มน้ำมันใช้เตาถ่านกับเตาแก๊สได้ไหมคะคำตอบคือส่วนมากไม่ได้ค่ะนะคะ จากการที่ เจอปัญหาของลูกค้าครูพินหลายๆคนนะคะ ไปติดต่อทำเลปั๊มน้ำมันแล้วนะคะ แต่พอ เขาถามว่าใช้เตาถ่านกับเตาแก๊สบางปั๊มจะไม่ให้ขายเลยนะคะ ทางที่ดีนะคะ คุณต้องไปสอบถามให้แน่นอนก่อน ถ้าอยู่ในปั๊มน้ำมันเลยนะคะ ส่วนมากจะไม่ได้ ยกเว้นว่าคุณไปขายข้างๆริมฟุตบาท ข้างๆใกล้ๆกับปั๊มนะคะ คุณก็ไปติดต่อเจ้าของที่เขาให้ปั๊มน้ำมันเช่าอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าในปั๊มส่วนมากที่ครูพินเห็นคือไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันเป็นเชื้อเพลิงเนาะ มันจะไม่ safety เท่ากับเตาไฟฟ้า ส่วนมากเขาจะแนะนำให้ใช้ได้แค่เตาไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ตามปั๊มที่ครูพินเคยประสบ มานะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าปั๊มไหนที่เขาจะให้เราใช้เตาแบบไหนนะคะ ทางที่ดีถ้าไม่เป็นการเสียโอกาสและไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณก็ต้องไป ติดต่ออีกทีหนึ่งนะคะ แต่คำตอบในคลิปนี้นะคะครูพินแบ่งปันคือส่วนมากจะไม่ได้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ